สวัสดีค่ะท่านผู้ชมยินดีต้อนรับค่ะ คลิปวิดีโอนี้นะคะ เปรียบเทียบหรือกระทบสองตัวล่างใหม่ ซึ่งความจริงแล้วทั้งสามสูตรที่หยิบยกวันนี้คือเขาจะย้อนอดีตไปได้ห้าหรือถึงหกงวดด้วยกัน เพื่อนๆลองไปกระทบย้อนดูนะคะ ซึ่งดิฉันไม่มีเวลามากพอที่จะกระทบย้อนให้กับเพื่อนๆ ก็เลยมากระทบในงวดล่าสุดเลย ซึ่งสูตรดังกล่าวที่โชว์อยู่นี้สามารถแยกสูตรไปคำนวณก็ได้ก็แล้วแต่ว่าจะเอาไปคำนวณแบบไหน หากประสงค์ที่จะลองทดสอบดู เรามีสถิติอยู่แล้ว เราก็สามารถนำการคำนวณเดียวกันเนี่ยลองไปย้อนการคำนวณดูได้นะคะะเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเรามากระทบเปรียบเทียบสองตัวล่างใหม่สามสูตรด้วยกัน สูตรแรกใช้หลักร้อยบวกหลักสิบบนสามครั้ง เจ็ดบวกกับสามแปด สามเจ็ด ยี่สิบเอ็ด สามแปด ยี่สิบสี่นะ เจ็ดบวกยี่สิบสี่ได้สามสิบเอ็ดนะคะ ใส่หนึ่ง หนึ่งเดินหน้าไป สอง สาม สี่ สี่บวกสามได้เจ็ดเดินหน้าไป แปด เก้า อันนี้คือผลลัพธ์ของสมการแรกนะคะ สมการที่สอง สองตัวล่างใหม่ใช้หลักสิบบนบวกกับหลักหน่วยบนสามครั้ง สอง สาม หก แปดบวกหกเป็นสิบสี่นะคะ ใส่สี่เดินหน้าไป ห้า หก เจ็ด เจ็ดบวกสามได้สิบ ใส่ศูนย์เดินหน้าไป หนึ่ง สอง อ่ะ ทบทวน สอง สาม หก แปดบวกหกเป็นสิบสี่ ใส่สี่เดินหน้าไป ห้า หก หก เจ็ด นะ เจ็ดบวกสามได้สิบ ใส่ศูนย์เดินหน้าไป หนึ่ง สอง อ่ะ สูตรที่สาม หลักร้อยบวกหลักหน่วยบน เจ็ดบวกสอง ได้เก้า อ่ะ เดินหน้าไปหนึ่ง ใส่สิบ นะ ใส่ศูนย์ ศูนย์บวกสี่ได้สี่เดินหน้าไป ห้า หก เจ็ด แปด ดังต่อไปนี้ อ่ะ อันนี้ได้ผลลัพธ์สมการครบทั้งสามสูตรนะคะ ยี่สิบสี่บวกเจ็ด เป็นสามสิบเอ็ด หนึ่ง สอง สาม สามบวก หนึ่ง สอง สาม สี่ สี่บวกสามได้เจ็ด เดินหน้าไป แปด เก้า อ่ะ ทีนี้เราจะมาดูว่าทั้งสามสูตรเนี้ยมีตัวไหนที่เหมือนกันบ้าง ณ ตรงนี้เลขหนึ่งมีอยู่กี่สูตรคะ สองสูตรเราจะมาใส่ตรงนี้ เลขสองมีอยู่สองสูตร เลขสามนะไม่มี มี มีอยู่หนึ่งสูตร ถ้าใครรักเลขสามจะไม่ตัดทิ้งก็แล้วแต่นะคะ เลขสี่มีอยู่สามสูตรนะ เลขเจ็ด ซึ่งงวดที่แล้วเนี่ยสองตัวล่างจะมีหนึ่งสูตรที่มาสองตัวล่างนะ คุณไปย้อนดูได้ และอีกสองสูตรหลุด มันเป็นผลเลยทำให้การกระทบไม่มา บางคนก็จะเอาตัวเด่นไปจับกับตัวที่มีหนึ่งตัวนะ บางคนก็คิดว่าทั้งสามทั้งสองจะมาด้วยกันนะ บางคนจะเอาแต่ตัวเด่นไปจับกับตัวที่มันมันไม่มีในตรงนี้นะ ฉันจะแหกกฎอย่างเงี้ยนะคะ อ่าถึงไหนถึงเลขสี่นะ เลขเจ็ดมีอยู่สามสูตรสวย เลขแปดมีอยู่ สองสูตรนะคะ เลขเก้ามีอยู่ สองสูตรนะคะมีเลขอะไรนะเลขห้าก็มีอยู่สองนะคะ เลขหกก็มีอยู่สองอีกนะคะ ชิบหายนะคะ <laughs> เลขหกมีอยู่สอง ดิฉันก็ต้องเขียนให้คุณนะเนี่ย เลขศูนย์ก็มีอยู่สองนะจ๊ะเพื่อนๆอืม เพื่อนๆก็เอาสี่กับเจ็ด ไปจับกับอ่าดิฉันดิฉันถ้าตามผลเนี่ยอ่าดิฉันก็จะจับตามสูตรของเราก็จะเป็นสี่หนึ่ง สี่สองอย่าลืมสี่เจ็ดนะคะ สี่เจ็ด สี่แปดสี่ เก้าสี่หกสี่ศูนย์ คือไปทางนู้นเพื่อนๆนะท่านผู้ชม อันนี้เนี่ย พูดตะกุกตะกักนะแต่ไม่ขออัดใหม่นะจ๊ะไปตามมันนะตามยถากรรมเจ็ดหนึ่ง เจ็ดสอง เจ็ดแปด เจ็ดเก้า เจ็ดหกและเจ็ดศูนย์อันนี้คือตามผลลัพธ์ของสมการทั้งนี้ทั้งนั้นกรุณามีวิจารณญาณที่ดีในการรับชมด้วยนะดิฉันไม่อาจทราบได้ว่าตัวแปรใดๆจะมาทั้งสิ้นนะขอบพระคุณมากที่มารับชมไว้พบกันใหม่สำหรับวันนี้ขอฝากลาเพียงเท่านี้เฮงๆปังๆกันทุกคนขอให้โชคดีมีชัยนะคะแต่ แต่ต้องมีคำว่าแต่นะทุกสิ่งอย่างนะคะบนบนบนโลกใบนี้ มัน แบบว่า เราจะไปยึดมั่นถือมั่นกับกับมันไม่ได้แม้แต่ตัวเราเองเรายังยึดมั่นถือมั่นไม่ได้ดังนั้นเนี่ย สิ่งที่เรามองไม่เห็นเนี่ย ก็ให้เพลาๆหน่อยนะคะเออใช้สติและวิจารณญาณเนาะขอบพระคุณที่รับชมสวัสดีค่ะ